นี่ตั๊ก ตักเนื้อให้พี่บอสกันสิเรื่องแค่นี้ก็ต้องให้สม
ผมได้แฟนจากการแนะนำของผู้ใหญ่ ดูเธอติ๋มๆเป็นเด็กอยู่ในโอวาทนี่แหละ คือเหยื่อที่ผมต้องการ ทุกอย่างในชีวิตเธอถูกพ่อแม่วางไว้ให้หมดแล้วไม่มีความคิดเป็นของตัวเองอย่างนี้สิ control ง่าย ไม่เป็นไรหรอกครับคุณแม่ผมมีของขวัญให้คุณแม่ด้วยนะครับ เอาชนะใจแม่ได้ก็เท่ากับเอาชนะใจลูกสาว
<laughs> อืม ตั๊กกับบอสเนี่ยรีบหาฤกษ์แต่งงานซะสิแม่อยากเห็นลูกเนี่ยเป็นฝั่งเป็นฝาได้แล้วนะ
แต่งเมื่อไหร่ สมบัติของแกก็จะเป็นของฉันทั้งหมด
ใกล้อีกนิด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 
พี่บอส
ไหนๆหนูก็เห็นหมดแล้วอ่ะ พี่ไม่มีอะไรจะอธิบาย
หนูเข้าใจพี่ค่ะ พี่นี่เป็นคนที่ใจดีมากเลยนะเนี่ยมีอะไรก็แบ่งปันให้เพื่อนหมดเลยอะแม่หนูเลือกไม่ผิดคนเลยจริงๆอะ นี่เป็นยาที่แม่หนูฝากมาให้พี่อะเป็นยาบำรุงนะแม่เห็นว่าพี่อะทำงานหนักเกินไป
ขอบใจนะ
พอดีว่าหนูนัดเพื่อนไว้แถวนี้งั้นขอตัวก่อนนะคะ
ไอ้บอส มึงนี่สุดยอดเลยว่ะ นี่เห็นชัดขนาดเนี้ยมันไม่โกรธเลยวะ ถึงว่าช่วงนี้มึงเอาไปทั่วเลยแล้วเนี่ย
เอาชนะไอเด็กขี้แงติดแม่เนี่ยมันง่ายจะตายมันก็เคยทำเนี่ยทำเป็นขัง
ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนเชื่อคนง่ายและรู้ด้วยว่าพี่บอสเข้ามาเพื่อหลอก
ผมมีของขวัญให้คุณแม่ด้วยนะครับ
ที่นัดออกมากินข้าวก็เพื่ออยากเห็นว่าฉันเชื่อฟังแม่แค่ไหน กล้าที่จะต่อต้านไหม แต่นี่ก็คือวิธีเดียวที่ฉันใช้มันไว้หนี
170 โลใช้รถ 80 คันครับวันนี้ แล้วย้ายไปไหนอ่ะ
นี่ตั๊ก แกนี่ไม่ใช่เด็กแล้วนะถึงเวลาสร้างครอบครัวได้แล้ว
ค่ะแม่ ถึงจะต้องลดศักดิ์ศรีตัวเองก็ตาม
ที่รัก แต่งงานกับพี่นะ พี่รู้นะมันอาจจะดูไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่แต่อนาคตพี่สัญญาเลยจะซื้อแหวนเพชรมันใหญ่ให้หนูแน่นอนนะ นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่หนูบอกว่าผู้ชายที่ประหยัดเนี่ยคือผู้ชายที่พึ่งพาได้ แต่งค่ะ เดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปลงเฟซก่อนนะ
ลงทุนหลักสิบ ก็สามารถได้กำไรตั้งหลักล้าน หลอกง่ายจริงๆเลยเชียว
เฮ้ยตั๊ก ไม่จริงใช่ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าแกตอบตกลงได้แหวนกระดาษเนี่ย
นี่ตั๊กพอได้แล้วมั้งถึงเวลาเก็บงานแล้วนะ
นี่รออีกนิดนึงสิละครเรื่องนี้เนี่ยใกล้จะจบแล้วนะ นี่พวกแกรู้อะไรปะว่าพี่บอสเนี่ยเล่นบทลูกเขยดีเด่นได้ดีโคตรๆเลยนะ ไหนแกว่าทรงนี้ได้ยัง
ฉันว่าตรงนี้อีกนิดนึงนะ โอเคได้ละตั๊กแกพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พี่บอสคงหลง นึกว่าตัวเองเป็นคนคุมเกมนี้สินะ ความจริง พี่เป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งในเกมของฉัน
โอ๊ย ตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้วแม่อย่าทำหนูเลยนะแม่หนูเจ็บโอ๊ยแม่ แม่ หนูเจ็บ เป็นไงฉันเจ๋งปะ ใครใช้ให้แม่เนี่ยชอบเร่งให้ฉันแต่งงานอยู่เรื่อยล่ะ วันนี้แหละฉันจะทำให้แม่เห็นธาตุแท้ของลูกเขยคนเก่งของแม่ว่าเป็นยังไง
ฉันถ่ายคลิปไว้หมดแล้วเดี๋ยวส่งให้แม่แกดูเลยนะ
เอามานี่ แม่คะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะพี่บอสเนี่ยเขาน่าจะแค่ล้อเล่นกับเพื่อนเขาเฉยๆอะ หนูว่าลูกเขยที่แม่หามาเนี่ยไม่ใช่คนหลายใจเลยนะคะแม่
การที่เรายอมแกล้งโง่ ก็เพื่อให้พี่บอสคิดว่าฉันไม่รู้ แต่จริงๆฉันก็แค่ปล่อย ให้เขาเล่นบทของเขาให้จบ
โหตั๊กแกนี่สุดยอดจริงๆเลยอะหาข้ออ้างออกมาเที่ยวได้แถมยังยกเลิกการแต่งงานได้อีกด้วยอะ
ตั๊กแม่ขอโทษนะลูกที่หลงว่าไอ้เจ้าบอสเนี่ยมันจะเป็นคนดีดีนะที่หนูยังไม่ได้แต่งงานกับมันน่ะต่อไปนี้นะแม่จะไม่เร่งให้หนูนะแต่งงานอีกแล้ว
โอ้โหตั๊กแผนแกนี่แยบยลจริงเลยอะและไอ้ลูกเขยคนดีของแม่แกเนี่ย เป็นไงต่อ
พี่บอสอะเหรอ
วางใจได้เลยครับแม่ ตั๊กตอบตกลงแต่งงานกับผมแล้ว อีกไม่นานของทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านหลังนั้นก็จะตกเป็นของเรา อะไรวะเนี่ย เป็นไปได้ไงวะ
โอ้ยฉลอง เชิญ
ชีวิตนี้มีคนเดียวที่สั่งฉันได้ คือฉันเอง